เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับผมเหมือนเดิมนะครับในคำว่าแนะนำกับมาแชร์แล้วกันนะครับว่าในมุมมองผมเนี่ยเหรียญแดงเราควรจะ แลกอะไรดีนะฮะก็มา เนื่องจากรอบนี้ตัวเหรียญแดงมันค่อนข้างเยอะนะผมขอไม่ลง detail ทุกตัวแล้วกันแต่จะแบบพูดไปเลยแล้วก็แนะนำไปเลยแล้วกันนะครับว่า ตัวไหนน่าแลกบ้างนะครับผมเนาะอันนี้ผมขอแบบรวดเร็วแบบทันใจเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็จากที่กวาดสายตาดูเนี่ยผมตอนนี้ ถ้าแบบหน้าแลกจริงๆนะครับต้องบอกว่าอันเนี้ย ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่นเก่าอ่ะผมว่าเราคงมีตัวทุกตัวแล้วเนาะแต่แนะนำในกรณีที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็คนที่กลับมาเล่นแล้วกัน ถ้าถามผมตรงๆแบบตรงๆเลยนะ <laughs> รอบนี้เอาจริงไหม ตัวมันไม่ค่อยน่าแลกเท่าไหร่เลยนะครับต้องบอกว่าแต่ละตัวค่อนข้างที่จะบางตัวในตกเมตาไปแล้วเอามาใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมก็ ที่ผมมองดูนะ ประมาณ 3-4 ตัวเอาตัวที่ผมแนะนำตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้ครับสามัต เป็นหนึ่งในตัวละครที่ถ้าคุณกลับมาเล่นใหม่นะครับคุณยังพอสามารถที่จะใช้เล่นได้แต่บางอาจจะไม่ไหวแต่ส่วนมากก็พอจะไหวอยู่ใช้แก้ขัดไปได้นั่นคือสามารถตัวนี้นะครับที่ผมอยากให้ถ้าแบบคุณอยากจะแลกจริงๆนะ สิ่งที่ผมชอบที่สุดของสามารถตัวนี้คือการที่ตัวละครของเขาครับสามารถที่จะนำตัวร้ายได้นั่นหมายความว่าตัวร้ายทุกตัวในเกมนี้เนี่ยขอให้เป็นคนเลวสามารถนำได้หมดถึงแม้คุณจะยังไม่ต้องสนใจลิงก์ skill อะไรเลยนะให้คุณมองในเรื่องของการจัดทีมก่อนเอาให้ผ่านก่อนเพื่อจะได้มีเพชรไปฟาร์มอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นสามารถเป็นหนึ่งตัวละครที่คุณสามารถแลกได้ถ้าเกิดคุณเป็นผู้เล่น ที่กลับมาแล้วแบบทีมยังจัดแบบ ไม่ค่อยสมประกอบเลยบางครั้งอยากจะเล่น movie boss ใช่ไหมแต่แบบ มีโบลี่2ตัวอย่างเงี้ยตัวอื่นเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับผมสามารถก็เป็นตัวหนึ่งที่คุณสามารถเอาสามารถได้ไปนำได้เพราะว่านำตัวร้ายหมดนะเพราะว่าตัวละครคุณน้อยไงคุณก็ต้องเน้นปริมาณเข้าว่านะครับยังไม่สามารถที่จะจัดแคทเฉพาะเจาะจงได้แต่สามารถตัวเนี้ยก็จะมาทำให้คุณสามารถที่จะจัดทีมได้เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ผม แนะนำแล้วกันถ้าคุณแบบอยากจะแลกนะครับเพราะว่าผู้นำดีจริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับเล่นมากใหม่จริงๆนะผู้นำดีจริงๆนะครับผม อีกตัวหนึ่งเหมือนกันเลยครับทำหน้าที่เดียวกันครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นนะครับ damage ไม่สนใจสนใจเพียงแค่ leader skill อย่างเดียวนั่นคือความสามารถในการที่จะนำตัวละครตัวดีตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ใช้แก้ขัดตรงนั้นได้นะสำหรับเบจิโต้หรือว่าโกคูแล้วก็เบจิต้านั่นเองสามารถความสามารถเหมือนสามารถเลยคือเน้นแค่ leader คือเอามานำก่อนและที่เหลือค่อยว่ากันในอนาคตนะครับตัวนี้ก็โอเคเลยแล้วก็ทั้งสองตัวเนี้ยผมไม่ขอลงรายละเอียด detail นะเพราะว่าอยู่ในการรีวิว skill หมดแล้วสองตัวนี้ต้องบอกว่า นำดีแล้วพอแก้ขัดได้ แล้วก็เป็นตัวที่สามารถอยู่ในแคทต่างๆได้ค่อนข้างเยอะทั้ง2ตัวเนาะเพราะว่าสามารถก็อยู่ในซูเปอร์บอสได้ ส่วนโกคูป่าเบตัวนี้ก็อยู่กับทีมได้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเป็นตัวพระเอกนะครับ2ตัวนี้ค่อนข้างแนะนำสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็อีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผม เชียร์เป็นพิเศษ นะครับผมเชียร์พิเศษนั่นคือทางด้านคุณลุงปิกโกโลผมมองว่าคุณลุงปิกโกโลเนี่ย ยังพอที่จะใช้ได้อยู่ไม่ได้ขี้เหร่มาก สามารถแบกคุณได้ในบางด่านนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าในด่านเนี้ยสมัยใหม่เนี่ยแม่งบอสแม่งตีแรงเหลือเกิน ไม่รู้มันจะตีเราตายหรือไงเนี่ยคุณลุงปิกโกโลก็เริ่มไม่ไหวแล้ว แต่ถามว่ายังดีอยู่ไหมยังดีอยู่ครับแคทยังค่อนข้างใช้ได้ สามารถนำซูเปอร์ฮีโร่ได้ Battle of Wit ได้ ยังพอที่จะแข็งแกร่งบางด่านผมยังใช้คุณลุงปิกโกโลอยู่เลยนะ อันนี้ก็ต้องพูดจริงๆนะครับคุณลุงปิกโกโลค่อนข้างที่จะดีตัวนี้ก็ผมก็แอบเชียร์นิดนึงนะสามารถแลกได้เหมือนกัน อีกตัวหนึ่งครับLR อะไรว่า8 ปี ตัวนี้ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมมองว่าก็ รู้สึกแบบมันมีประโยชน์อะคือถ้าเกิดเราใกล้ตายแล้วแบบ เราแปลงร่างอย่างเงี้ยเราการันตีเลยว่าเราไม่ตายแน่ๆ คืออย่างน้อยมันเปิด Active Skill เชื่อว่าเป็นป่าเบลมายิงบอลเกงกิอะไรแบบเนี้ย ผมชอบ mechanic ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกระได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยสำหรับถ้าเกิดคุณต้องการตัว damage ตัวประกันชีวิตได้หนึ่ง turn ยิงบอลเกงกิแอนิเมชันสวยๆ ตัวนี้ก็ค่อนข้างเชียร์เหมือนกันนะ ผมมองว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ยังได้เล่นอยู่บางด่านเนาะก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้ ส่วนตัวอื่นเนาะ ไม่ค่อยแนะนำแล้วครับ แต่จะมีตัวเนี้ย แต่แบบมันเป็นตัว UR เพื่อน มันไม่คุ้มอ่ะตั้ง400 เม็ดแดงอ่ะ ไม่คุ้มนะครับถือว่า EZA แล้วมันจะเก่งมากๆเลยนะ แต่แบบ ยังไงอ่ะ ไม่คุ้มอยู่ดีวะ <laughs> ไม่คุ้มที่คุณจะเอาเพชรมาลงอ่ะนะตัว UR ผมขอไม่แนะนำแล้วกันด้วยประการทั้งปวงนะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ตัว UR สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ผมไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับเหรียญแดงสำหรับผมนะ เอาแลก LR เท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่กลับมาเล่นใหม่หรือว่าคนที่เริ่มเล่นนะครับที่เหรียญแดงเนี้ยอยากให้คุณนึกว่าแลก LR เท่านั้นแม่งจะคุ้มมากๆ ส่วน UR ถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้เป็นแฟนคลับแบบโอ้โหพี่ผมเป็นแฟนคลับมูตัวนี้เลยนะ อันนั้นแลกไปเลยครับอย่างนั้นแลกได้เลย เพราะผมจะบอกว่าพวก UR เนี่ยเดี๋ยวมันก็วนมาข้างตู้แบบเยอะมากนะครับแล้วก็ส่วนมาก UR นะจะตก meta ค่อนข้างไววันนี้พูดจริงๆนะตก meta แบบไวมากแป๊บแป๊บแป๊บตกแล้วแป๊บตกแล้วมันจะเป็นแบบมันไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้ยืนยาวพวก LR เนอะ LR บางตัวนี่อยู่ข้ามปีเลยนะครับผมเนาะก็ ตัวอื่นผมเฉยๆนะจะแลกก็ได้ไม่แลกก็ได้แล้วแต่เพื่อนเลย แต่สำหรับผมว่าตัวอื่นผมรู้สึกแบบเฉยๆไม่ได้เก่งมากเอามาเป็นประกอบทีมนะครับผมไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากก็แนะนำเพียงแค่ซามัสโกคูเบจิต้าปิกโกโล และก็เบจิโต้แค่นี้แหละเนาะก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะเพื่อนๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ผมแค่มาแนะนำในมุมมองผมว่าแลกอะไรแล้วก็จะคุ้มเนาะคนอื่นอาจจะมองว่าโกคูเก่งก็แลกไปเลยครับสามารถแลกได้เหมือนกันเนาะคือมันแลกได้หมดแหละอยู่ที่คุณน่ะคุณขาดตัวอะไรล่ะแต่อันนี้ผมแนะนำ ที่แบบพอแล้วแบบมันสามารถที่จะ แบกคุณได้เนี่ยสามารถที่จะทำให้การเล่นเกมของคุณน่ะไม่ได้จำกัดทั้งเรื่องทีมที่สามารถและเบจิโต้ตัวนี้ตอบโจทย์นะผมมองไปตรงนั้นนะครับแต่ส่วนตัวถ้าเกิดคุณจะมองว่าแลกไปเรื่องของการทำ damage อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับไม่มีอุ้ย เกือบโอ้โหมือลั่นนะครับไม่แลกเด็ดขาด โอเคประมาณนี้นะครับเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับในส่วนของเหรียญแดงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเหมือนเดิมใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม